เรียนท่านอาจารย์และเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนครับ กระผมนายธนกรจันทร์เพ็ญนักศึกษาระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่1/1ครับ และ
ดิฉัน นางสาวเยาวลักษณ์ธรรมลังกา นักศึกษาระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่1/1ค่ะ วันนี้
พวกเราสองคนจะมาพูดสาธิตทางวิชาชีพ เรื่องการทำปอเปี๊ยะลาบทอดครับ
ก่อนแรกมานำเสนออุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ 1. กระทะไว้สำหรับทอดค่ะ 2. เขียงค่ะ ใช้สำหรับรองหรือหั่นค่ะ 3. มีดค่ะ ใช้สำหรับหั่นวัตถุดิบค่ะ 4. ทัพพีค่ะ ใช้สำหรับคนหรือคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ 5. ช้อนค่ะ ไว้สำหรับตักชิมค่ะ 6. ชามสำหรับใส่วัตถุดิบค่ะ
ต่อมานะครับในส่วนของวัตถุดิบ 1. หมูบด 400 กรัม ประโยชน์ของหมูบดนะครับ มีหมูบดมีโปรตีน ช่วยในเรื่องการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายครับ 2. ผงลาบนะครับ ส่วนประกอบของผงลาบนะครับ ก็จะมีพริกป่นช่วยต้านอนุมูลอิสระนะครับ น้ำตาลช่วยทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีครับ ผงมะนาวช่วยรักษาโรคความดันโลหิตสูงและต่ำครับ ข้าวคั่วนะครับชะลอความแก่บำรุงผิวพรรณครับ 3ครับ หอมแดงนะครับ เราจะใช้หอมแดงจำนวน10หัวนะครับ ประโยชน์ของหอมแดงนะครับ ช่วยลดน้ำตาลในเลือดนะครับ 4ใบสะระแหน่ครับ เราจะใช้สำหรับโรยหน้านะครับ ในประโยชน์ของใบสะระแหน่นะครับ ช่วยบรรเทาอาการปวดหัวไมเกรนหลอดลมอักเสบครับ 5นะครับ น้ำดื่มที่สะอาดนะครับ เราจะเอาไว้ใช้สำหรับแช่แป้งครับ 6แผ่นแป้งปอเปี๊ยะนะครับ เราจะใช้สำหรับไว้ห่อวัตถุดิบครับ 7น้ำมันพืชนะครับ เราจะใช้สำหรับเอาไว้ทอดวัตถุดิบนะครับ ในส่วนของประโยชน์ของน้ำมันพืชนะครับ น้ำมันพืชนะครับ มีวิตามิน E ช่วยต้านอนุมูลอิสระครับ ต่อไปเราจะมาดูวิธีการทำเลยนะครับ ก่อนแรกนะครับ นำหมู บดจำนวน 400 กรัม 2 เราจะใช้ผงลาบจำนวน 4 ช้อนโต๊ะครับ ต่อไปนะครับ เราจะใส่ หอมแดงนะครับจำนวน 10 หัวครับ ต่อไปนะครับ เราจะใส่ใบสะระแหน่จำนวน 100 กรัมครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาชิมเลยนะครับ อร่อยมากเลยครับ สุดยอดจริงๆครับ ต่อไปนะครับ เราจะ มาห่อแป้งกันเลยนะครับ เราจะนำแป้งปอเปี๊ยะนะครับ มาแช่น้ำก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็รอแผ่นแป้งนะครับ แช่น้ำประมาณ 1 นาทีนะครับ อันนี้เราแช่ไว้แล้วนะครับ 1 นาที ต่อไปเราจะมาทำการห่อเลยนะครับ เสร็จ คือแผ่นแป้งที่เราห่อกันเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราจะเป็นขั้นตอนของการทอดนะครับ ก่อนแรกนะครับ เราจะเปิดแก๊สก่อนนะครับ อย่างที่สองนะครับ เราจะใส่น้ำมันนะครับ
เปิดหรือยังคุณนาย คุณนายเปิดหรือยังนี่มาดูดิ
ดูดิ ต่อไปนะครับ เราจะรอกระทะร้อนนะครับ การห่อแป้งนะครับ พวกเรามีทริคนะครับ ถ้าเราแช่แป้งนานเกินไป แป้งก็จะเละ แล้วมันก็จะแตกนะครับ แต่ถ้าเราแช่แป้ง ถ้าเรา แช่แป้งไม่นานนะครับ เราเอามาห่อมันก็จะกรอบแล้วมันก็จะแตกเหมือนกันครับ ถ้าการแช่แป้งเราก็จะแช่ให้มันพอดีนะครับ หรือว่าเราจุ่มไปเลยแล้วก็เอาขึ้นมา แล้วถ้าแป้งมันยังแข็งอยู่ยังกรอบอยู่นะครับ เราจะเอามือชุบน้ำแล้วก็มาแปะๆนะครับ ต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนการทอดเลยนะครับ อันนี้คือ ปอเปี๊ยะที่เราทอดเสร็จแล้วนะครับ สุดท้ายนี้กลุ่มของพวกผมสองคนขอฝากเมนูปอเปี๊ยะลาบทอด ซึ่งผมเชื่อว่า คงไม่มีใครเคยทานมาก่อนแน่นอนครับ สวัสดีครับ